อืมไม่รู้อ่ะเห็นคนย้อนอ่ะก็เลยมาตบให้
เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันแปลงเป็นสีแดงมาฆ่า แต่ตอนออกไปจากห้องไฟเห็นเป็นสีเงินว่ะ น่าจะเป็นสีเงินนะ
ไม่รู้อ่ะ แดงอยู่ข้างล่างนะเว้ยศพอยู่ตรงไหนอะแดงอยู่ห้องทำงานนะเว้ยวิ่งสวนกันอยู่เมื่อกี้ เออ
เราทำ quest อยู่ข้างล่างอะ
กูบอกแค่เนี้ยแหละ ตอนแรกกูว่าเป็นคนดีแหละ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ
สีแดงอยู่กับน้ำตาลนะเมื่อกี้กับเหลืองอ่ะ แดงไม่ได้ปาดขาวเห็นเงินก็เอาเงินไปสิเงินสปายเป็นแดง ชมพูเป็นแบ็คเหรอ
เอาเงินก่อนเอาเงินก่อน
แดง
เงินไป
ไม่โดนปาดตรงไหนนะ
อันน่ะ แดงอ่ะ
โดนปาดตรงไหน
แดงไม่ได้เป็นค่ะสีแดงอยู่กับน้ำ
พูเป็นอีกตัวหนึ่งนะสีชมพูอ่ะ